พลเรือตรีสมานขันธพงศ์ผบ.นรข.ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักรที่บริเวณบ้านท่าไคร้ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจึงได้ประชุมวางแผนจัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ทันทีชุดปฏิบัติการได้ตรวจสอบพบเรือกิบเพายาวแล่นเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านซึ่งได้แล่นลงไปทางใต้ผ่านท่าทรายและได้กลับลำแล่นขึ้นมาทางเหนืออีกครั้งพร้อมได้ดับเครื่องยนต์และพายเรือเข้าไปเทียบฝั่งบริเวณเขื่อนริมโขงบ้านท่าไคร้ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและในขณะเดียวกันได้มีชายฉกรรจ์2คนเดินออกจากพุ่มไม้ริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงไปยังที่เรือกีบเพายาวเทียบฝั่งจากนั้นชายฉกรรจ์2คนได้แบกวัตถุต้องสงสัยขึ้นมาจากริมฝั่งแม่น้ำโขงคนละ1กระสอบมาซุกไว้ที่ป่าริมตลิ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดปฏิบัติการซุ่มดูอยู่ประมาณ50เมตรชุดปฏิบัติการจึงได้วิ่งเข้าไปและแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่นรข.เพื่อขอทำการตรวจสอบเมื่อชายฉกรรจ์2คนนั้นเห็นเจ้าหน้าที่จึงอาศัยความชำนาญในพื้นที่และความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ชุดปฏิบัติการจึงได้ทำการตรวจสอบคาดว่าน่าจะเป็นยาเสพติดจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน2กระสอบกระสอบที่1เขียนด้วยหมึกเขียนว่ากาฬสินธุ์120กระสอบที่2เขียนว่าอำนาจเจริญ110สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นกับเหตุการณ์ดังกล่าวและไม่มีผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าของเจ้าที่จึงร่วมกันตรวจยึดนำของกลางทั้งหมดส่งสถานีเรือมุกดาหารเพื่อแถลงข่าวดังกล่าวต่อไป